คลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่อง การต่อตัวต้านทานนะ การต่อตัวต้านทานเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 แบบก็คือ ก็จะมีต่อแบบอนุกรม ซึ่ง สูตรที่ใช้ต่อแบบอนุกรมเนี่ยก็คือ I รวม เท่ากับ I 1ลบ I 2ก็มีเงื่อนไขก็คือ V 1จะไม่เท่ากับ V 2ก็คือไม่จำเป็นต้องเท่ากัน V รวมเท่ากับ V 1บวก V 2 K รวมเท่ากับ R 1ลบ R 2อันนี้คือแบบอนุกรม ต่อไปแบบขนาน แบบขนานก็จะมีสูตร I รวมเท่ากับ I 1บวก I 2 I 1ไม่เท่ากับ I 2ก็ V รวมเท่ากับ V 1จะต้องเท่ากับ V 2แล้วก็ ส่วน R รวมเท่ากับ1ส่วน R 1บวก R 2แล้วก็ไปเรื่อยๆ ถ้ามีก็คูณไปเรื่อยๆเลย แล้วก็มาทำโจทย์กัน อันนี้โจทย์แบบอนุกรมก่อน ซึ่งเราต้องหา I 1 I 2 V 1 V 2แล้วก็ V รวม แล้วการหา I 1 I 2มันก็คือ R รวมเนี่ย เท่ากับ I 1บวก I 2 R รวมก็คือมีเท่าไหร่ R มี2บวก3เท่ากับ5โอห์ม เพราะฉะนั้น I 1เท่ากับ I 2 I รวมจะเท่ากับ5นี่เราก็ได้แล้วว่า I 1เท่ากับ2 I 2เท่ากับ3ต่อไปหา V 1 V 2 V 1เท่ากับ ส่วน R 1นี่ก็คือ5 คูณ 2 มันก็จะเท่ากับ 10 โวลต์ ไป R 2ก็เท่ากับ I 2 R 2ก็เท่ากับ 5 คูณกับ 3 เท่ากับ 15 โวลต์ ต่อไป V รวม จะเท่ากับ I รวมคูณด้วย R รวม I รวมก็คือ 5 ส่วน R รวมก็คือ 5 เหมือนกัน 25 เป็นคำตอบ